GS BATTERY มั่นใจยืนหนึ่งผู้นำแบตเตอรี่ฉลองความยิ่งใหญ่ จัดงาน GS Battery Dealer Party สองพันยี่สิบสอง เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมที่ผ่านมา GS Battery ผู้นำแบตเตอรี่รถยนต์อันดับหนึ่งในประเทศไทย ฉลองความยิ่งใหญ่จัดงาน GS Battery Dealer Party สองพันยี่สิบสอง โดยคุณประกาศิษย์พรประภากรรมการผู้จัดการใหญ่ และคุณสมพรจันกรีนภาวงศ์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทสยาม จี เอส Sales จำกัด ประธานจัดงาน ได้เรียนเชิญตัวแทนจำหน่าย GS Battery จากทั่วประเทศมารวมตัวกัน ตอกย้ำจุดยืนครองเบอร์หนึ่งตลาดแบตเตอรี่รถยนต์ของประเทศไทย และปิดท้ายด้วยปาร์ตี้สุด exclusive จากคุณโต้ง ทูพี แรปเตอร์ชื่อดัง พรีเซนเตอร์คนใหม่ล่าสุด และคุณนนทนนท์ศิลปินชื่อดังที่มาร่วมงาน โดยงานนี้จัดขึ้นที่โรงแรมปาร์คไฮแอทแบงคอก ถนนวิทยุกรุงเทพ คุณวิชุดาเลิศกิจอนันต์กุล ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายการตลาดบริษัทสยาม GS Sales จำกัด ได้กล่าวว่า GS Battery ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีด้านดิจิทัลด้วยการทำแอปพลิเคชันที่อำนวยความสะดวกให้แก่ลูกค้ามาโดยตลอด เพื่อสอดคล้องกับแนวทางการทำ Digital Transformation การสร้างการรับรู้ให้ลูกค้าด้วยระบบออนไลน์ การเข้าถึงด้วยระบบข้อมูลจากผู้ให้บริการสู่ผู้ใช้บริการหรือ End User ลูกค้าสามารถเรียกใช้บริการฉุกเฉินผ่านระบบออนไลน์ สามารถลงทะเบียนรับประกันแบตเตอรี่ และเช็คอายุงานของแบตเตอรี่ ในส่วนของผู้แทนจำหน่ายก็เพิ่มฟังก์ชันอำนวยความสะดวก ให้สามารถสั่งของผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ ได้